สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน ไลน์ พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ดฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนใน Channel ขวัญลามาเซียก่อติดบาร์เซโลนาครับมาเจอกันในวันเสาร์ที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจของสโมสรกันเหมือนเดิมโดยเฉพาะในค่ำคืนนี้นะครับบาร์เซโลนามีโปรแกรมลงเตะครับจะบุกไปเยือนกรานาดาในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับก็เป็นนัดที่ สิบแปด ของฤดูกาลเป็นเกมที่สำคัญนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ครับ บียาเรอัลเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะเหนือเซลตาบีโก้ไปได้ครับทำให้แซงบาร์ซ่าเนี่ยขึ้นไปเป็นอันดับที่สามของตารางตอนนี้บาร์ซ่าแข่ง สิบเจ็ด บียาเรอัลแข่ง สิบแปด นะครับบาร์ซ่ามีแต้มน้อยกว่า หนึ่ง แต้มก็คือถ้าคืนนี้ชนะได้เนี่ยบาร์ซ่าก็จะแซงกลับขึ้นไปเป็นอันดับสาม นะเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นสามคะแนนมีความสำคัญมากๆวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยเกี่ยวกับการปรีวิวนะครับเกมในค่ำคืนนี้บทสัมภาษณ์จากโรนัลด์คูมันและที่สำคัญคือมีการเรียกตัวนักเตะ ฟอร์มดีจากศูนย์ฝึกลามาเซียนะครับอย่างอเล็กซ์โมลิบ้าขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกด้วยวันนี้เราจะลงลึกทำความรู้จักกับนักเตะคนนี้ให้มากยิ่งขึ้นว่าเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงได้รับโอกาสให้เรียกตัวขึ้นมาติดทีมนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับแฟนเพจห้างขายยาจอมทอง ไลน์ แอด ซี ที เอช หนึ่งสองสาม หรือว่าจะเป็นร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศซื้อฝากคุณลุงคุณป้าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้หมดเลยมียาธาตุจอมทองนะครับแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยแล้วก็ยาถ่ายหนึ่ง สอง สามขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสียช่วยลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักได้ผลิตจากสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันความปลอดภัยนะครับใครที่สั่งซื้อก็อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจขวัญลามาเซียเผื่อว่าจะได้ส่วนลดด้วยนะครับ มาลุยเรื่องราวของเรากันเลยก่อนจะไปดูปรีวิวครับขออนุญาตแวะที่ผลการจับฉลากประกบคู่ฟุตบอลโกปาเดลเลในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่หลายคนเนี่ยสอบถามว่าบาร์ซ่าไม่ลงเตะหรอในรายการนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยลงเตะแต่ว่า ทีมในลาลิก้า ส่วนใหญ่ นะครับจะได้ ผ่านเข้าสู่รอบ สามสิบสอง ทีมโดยอัตโนมัติก็คือไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นในรอบคัดเลือกรอบแบ่งกลุ่มต่างๆนะครับ ผลการจับออกมาเนี่ยปรากฏว่าบาร์ซ่าเจอกับทีมที่ที่มีชื่อว่าคอเนลล่าหรือว่าคอเนลย่านะครับเป็นทีมที่อยู่ในดิวิชั่นสองของสเปนนะอยู่ลีกเดียวกับบาร์เซโลนาเบครับ นะอยู่ลีกเดียวกับทีมสำรองของบาร์ซ่าและเป็นทีมที่ ตบเรอัลแอตเลติโกมาดริดมาในรอบที่แล้ว นะครับในนัดก่อนเนี่ยเขาตบแอตมาดริดมาด้วยนี่คือผลงานของพวกเขาพีคตรงไหนรู้ไหมครับ ก่อนเกมที่พวกเขาจะเอาชนะแอตมาดริดหนึ่งประตูต่อศูนย์คอเนลล่าเพิ่งแพ้บาร์เซโลนาเบมาศูนย์ประตูต่อหนึ่ง แพ้ทีมสำรองของบาร์ซ่าแต่มาเอาชนะ แอตมาดริดที่เป็นจ่าฝูงของลาลิก้าได้ นี่คือพลังของฟุตบอลถ้วยครับแสดงให้เห็นว่าทีมเล็กๆเนี่ยก็ประมาทไม่ได้นะส่วนกับบาร์เซโลนาเนี่ยจะเจอกันในกลางสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเขาก็ต้องเคาะวันก่อนนะครับยังไม่มีการยืนยันว่าเอ่อเตะวันที่สิบเก้าหรือวันที่ยี่สิบ เดี๋ยวรอการยืนยันอีกทีหนึ่งนะไม่ไม่ไม่วันใดก็วันหนึ่งสิบเก้ามกราคมวันอังคารหรือ ยี่สิบมกราคมวันพุธนะเดี๋ยวรอแจ้งวันอีกทีนะครับก็ ถ้วยนี้จะเป็นโอกาสของบรรดาพวกผู้เล่นดาวรุ่งนี่แหละเราจะได้เห็นพวก ริกกี้โปชนะมาติอุสเฟร์นันเดสพวกมินเกซ่าอาราโค นะจูเนียร์ฟีโป้ พวกเนี้ยครับได้ลงสนามนะก็ถือว่าเป็นเป็นเป็น รายการสำหรับเด็กๆดาวรุ่งแล้วก็พวกตัวสำรองด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะอ่ะ ส่วนเกมในค่ำคืนนี้นะครับมาลุยกันเลยดีกว่าบุกไปเยือนกรานาดาฤดูกาลที่แล้ว นะการบุกมาเยือนกรานาดาไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่เพราะว่า <coughs> บาร์ซ่าแพ้นะครับศูนย์ประตูต่อสองตอนนั้นจำได้เลยนะกีเก้เซเตียนแพ้กรานาดา ศูนย์สอง แล้วก็เลขสองเนี่ยไปเล่นในคัมป์นูชนะ ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับสถิติที่พบกันเคยเจอกันมาทั้งหมด สิบสี่ ครั้ง บาร์ซ่าเป็นฝ่ายคว้าชัย สิบสอง แพ้ไปสอง ก็ถือว่าสถิติค่อนข้างข่มนะครับจะมีแค่ฤดูกาลที่แล้วนั่นแหละที่พลาดไป ผู้เล่นที่โรนัลด์คูมันเรียกตัวมาติดทีมนะครับก็เอ่อเป็นชุดที่ดีที่สุดนะครับมีแทเซเกนเดสอาราโคเซคิโอบุสเกต กรีซมันน์ ปานิช เบรธเวท เมสซี่ เดมเบเล่ ปูช เนโต เปรดี้ ตินเกา จอร์ดิโอบา มาติอุส เฟร์นันเดส แฟรงกี้ เดยอง อุมติตี้ จูเนียร์ ฟีโป อินากี้ เปนย่า อเล็กซ์ โมลิบา เบอร์ ยี่สิบเจ็ด นะครับ นะเบอร์ ยี่สิบเจ็ด นี่คือการเรียกมาติดทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกของเจ้าตัว แล้วก็มินเกซ่าเบอร์ ยี่สิบแปด ครับ คอลลาด เดราฟอนเต้เบอร์ ยี่สิบเก้า นะนี่คือรายชื่อที่คูมันเรียกตัวมาทั้งหมด นักเตะที่บาดเจ็บก็ยังคงเป็นหน้าเดิมครับสำหรับบาร์ซ่า อันซูฟาติ เซจิโรเบโต เคราดปิเก้ ฟิลิเป้ คูตินโญ่ แล้วก็ เกลมองลองเล่ นัดนี้ไม่มีชื่อนะครับ เพราะว่า ลองเล่เนี่ยสะสมใบเหลืองนะครบ ห้า ใบทำให้จะโดนแบนอัตโนมัติ หนึ่ง นัด นะครับ ส่วนฝั่งของกรานาดาเนี่ย เกมนี้พวกเขาจะไม่มีเนเดอร์โลซาโน ติดโทษแบน หลุยส์มินย่านะครับได้รับบาดเจ็บแล้วก็ต้องรอเช็คฟิตของวิกเตอร์ดีอาร์ส กัปตันทีม นะครับก็ขุมกำลังถือว่ามีนักเตะที่เป็นคนสำคัญและได้รับบาดเจ็บกันทั้งคู่นะครับเรื่องของการจัดทัพวันนี้เนี่ยก็ คิดว่าหลังจากเกมนัดก่อนที่บาร์ซ่าเอาชนะแอตเลติกบิลเบามาได้ สาม ประตูต่อสองเนี่ยโรนัลด์คูมันน่าจะมี สิบเอ็ด ผู้เล่นที่ดีที่สุดในใจอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะ สาม แนวรุกนะอาจจะเป็น สี่ แนวรุกด้วยซ้ำเปรดี้ เมสซี่ เดมเบเล่ แล้วก็กรีซมันน์ ผมคิดว่าคูมันน่าจะยึด นักเตะชุดนี้เป็นหลักเพราะว่าเดี๋ยวจะสามารถไปพักได้ในเกมโกปาเดเลนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีสเปนิชซูเปอร์คัพเข้ามาสอดแทรกด้วยเดี๋ยวพอไปเตะฟุตบอลถ้วยเนี่ยสามารถพักตัวหลักๆได้ในเกมลีกที่ไม่สามารถพลาดได้แล้วเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ขุมกำลังที่ดีที่สุดผมก็เลยเห็นด้วยกับเว็บไซต์ตีบูน่านะครับว่าวันนี้ สามประสานเนี่ย น่าจะยังคงเป็นเซตเดิมก็คือ เดมเบเล่ กรีซมันน์ แล้วก็เมสซี่ขึ้นอยู่กับว่าการยืนตำแหน่งของแต่ละคนเนี่ยจะเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่า นัดก่อนเนี่ยเอาเมสซี่ไปยืนเป็น false nine ใช้กรีซมันน์เล่นเป็นปีกซ้ายแล้วก็เดมเบเล่เล่นเป็นปีกขวา ใน press conference นะครับ คูมันเนี่ยให้สัมภาษณ์ถึง เดมเบเล่เอาไว้คูมันบอกว่าเราเนี่ยโชคดีที่เดมเบเล่สามารถเล่นเป็นปีกได้ทั้งสองฝั่งด้วยความที่ไม่มีความเคอะเขินใช้ได้ทั้งสองเท้านะครับทำให้เดมเบเล่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะช่วยให้การจัดขุมกำลังแนวรุกของบาร์ซ่ามีความยืดหยุ่น ถ้าเกิดว่าอยากจะเอาเมสซี่ไปยืนเป็นปีกขวาเนี่ยก็โยกเอาเดมเบเล่ไปเล่นเป็นปีกซ้ายแล้วก็ให้กรีซมันน์เนี่ยเล่นเป็นศูนย์หน้าในระบบ false nine นะครับวิธีการยืนเป็นศูนย์หน้าของกรีซมันน์เนี่ยดีที่สุดอย่าเอาเขาไปยืนเป็นตัวค้ำนะไม่ต้องให้กรีซมันน์เนี่ยยืนเป็นตัวค้ำสูงสุดคือใช้วิธีการเล่นศูนย์หน้าตัวหลอกก็คือ false nine เนี่ยให้กรีซมันน์ลงมาต่ำคอยช่วยเพื่อนแล้วก็ให้ปีก ทั้งสองข้างเนี่ยคอยบีบเข้าตรงกลางอย่างเดมเบเล่แล้วก็เมสซี่เนี่ยคอยบีบเข้าไปแทนนะครับภาระ ในการยิงประตูเนี่ยมันจะได้ไม่ไม่เป็นหนักที่ตัวของกรีซมันน์เพียงแค่คนเดียวนะครับ นะส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับผมก็คิดว่าน่าจะออกมา ใกล้เคียงกับแผนการเล่นจากเกมนัดก่อนนั่นแหละมิดฟิลด์คู่กลาง นะก็อาจจะเป็นบูสเกตกับเดยองอย่างที่ผมเคยอธิบายแท็กติกไปแล้วนะครับว่า ถ้าเกิดว่าต้องการมิดฟิลด์ในเชิงรับ บูสเกตตอบโจทย์กับกว่าปานิชนะมีพี่ๆน้องๆบาร์ซ่าหลายคนเริ่มเข้าใจตรงจุดนี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าอยากได้เชิงรุก มากขึ้นเนี่ย ปานิชจะตอบโจทย์มากกว่าแล้วก็มีเปรดี้นะครับเป็น playmaker หรือว่าตัว เดินเกม นะแผงหลังเนี่ย แบ็คขวาแบ็คซ้ายเหมือนเดิมเซจินโยเดสกับจอร์ดี้อัลบาแต่คู่เซนเตอร์นะครับมีโอกาสที่จะออกเป็นทั้งมินเกซ่ายืนคู่กับอาราโคหรืออุมติตี้ยืนคู่กับอาราโค นะ อุมติตี้อาจจะได้รับโอกาสในเกมนี้ก็เป็นไปได้หลังจากที่ลองเล่เนี่ยติดโทษแบนแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นแทร์-สเตเก้นนะครับนี่คือเซตนักเตะที่น่าจะเรียกได้ว่าดีที่สุดของบาร์เซโลนาลองนึกภาพตอนวันที่อันซูฟาติกลับมาแล้วเนี่ย เราอาจจะได้เห็น กรีซมันน์โดน drop ก็เป็นไปได้นะครับ เดมเบเล่ ฟาติ เมสซี่ อาจจะได้สตาร์ทเป็น สามประสานร่วมกัน นะอันนี้คือ line up ที่คาดนะครับ ส่วนฝั่งของกรานาดา ผู้เล่นตัวหลักๆของพวกเขา นะครับโรเบโตโซดาโด นะมีอันโตนิโอ ปูเอตาสนะครับแล้วก็มี ยันเกลเฮเรรารวมไปถึงหลุยซัวเรส แต่เป็นคนละหลุยซัวเรสนะครับไม่ใช่พี่เหยินนะเป็นหลุยซัวเรสที่ย้ายมาจากราโยบาเยกาโน นะครับคนที่เคยตกเป็นข่าวกับบาร์ซ่าตอนนั้นน่ะในช่วงสั้นๆก่อนที่บาร์ซ่าจะไปเอาเอ่อเบรธเวทมาร่วมทีม นะครับก็เป็นตัวหลักๆที่ที่ยังคงอยู่กันหน้าเดิมๆนะแยนอิเตกี้นะครับก็ยังอยู่กันครบหมด นะผลงานของกรานาดาในฤดูกาลนี้จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับพวกเขาอยู่อันดับที่เจ็ด ของตารางคะแนน อยู่อันดับเจ็ด สิบหกนัดเนี่ย เก็บได้ยี่สิบสี่แต้มชนะเจ็ดเสมอสามแพ้ไปหก นะก็ถือว่าผลงานไม่ขี้เหร่ นะผลงานไม่ขี้เหร่กรานาดาเนี่ย เพิ่งแข่งไปสิบหกนัดนะครับถ้าเกิดว่าเขาเก็บชัยชนะได้ ในสองนัดหกแต้มเต็มเนี่ยจะมีสามสิบคะแนนนะสามสิบคะแนนคือเท่ากับเรอัลโซเซดัดเลยดังนั้นเกมนี้ประมาทไม่ได้ นะครับไม่สามารถประมาทกรานาดาได้ นะ เอ่อ prediction กันหน่อยครับมาดูความคิดเห็นจากผู้สื่อข่าว แมตต์ลอครับของ Sport Mo เนี่ยเขาบอกว่ากรานาดาแพ้สองจากสามเกมหลังสุด ในลีกนะแล้วก็ต้องมาเจอกับบาร์ซ่าที่กำลังอยู่ในช่วงที่เล่นได้อย่างมั่นใจเลย นะเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยเขาเลยคิดว่าบาร์ซ่า ดูเหนือกว่าและน่าจะเอาชนะได้นะครับแมตต์รอให้บาร์ซ่าชนะสองประตูต่อหนึ่ง ไซมอนแฮร์ริสันครับของวูสกอร์เนี่ย ให้กรานาดาเสมอกับบาร์ซ่าสองประตูต่อสองนะครับเขาบอกว่าผลงานกรานาดา ในฤดูกาลนี้เนี่ยเอาชนะทีมใหญ่อย่างบาเลนเซีย เอาชนะเรอัลเบติสมาได้เป็นผลงานที่ไม่ธรรมดาบวกกับฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับของพวกเขาที่ที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะแบ่งแต้มกับบาร์ซ่า ส่วนตัวผมเนี่ย ผมมองไปที่เรื่องของความมั่นใจนะครับในเกมกับแอตเลติกบิลเบานัดก่อนเนี่ยเราชนะด้วยผลต่างลูกเดียวสกอร์ สามสอง ก็จริงแต่ผมมองว่าภาพรวม ภาพรวมเนี่ยแต่ละคนทำกันได้ดีมาก มีความขยันเวลาเสียบอลช่วยกันไล่บอลกลับมาครอง และเวลาเล่นเกมรุกเนี่ย ประสานงานกันได้อย่างยอดเยี่ยม สาม ประตูที่ทำได้เนี่ยมาจาก ลูก set play ทั้งหมดนะครับ นั่นแสดงให้เห็นว่าการบิวอัพเกมรุกของบาร์ซ่าเริ่มมีความน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ การออกบอลของเมสซี่ การประสานงานร่วมกับเปดรี้หรือแม้กระทั่งความเร็วที่ใช้โจมตีแนวรับคู่แข่งของเดมเบเล่นะครับ ทุกอย่างมาประกอบกันทำให้ตอนนี้บาร์ซ่าถือว่าเป็นหนึ่งทีมที่เกมรุกไม่ธรรมดา เพราะว่า สร้างสรรค์โอกาส ได้เยอะเหมือนเดิมนะครับ แต่ละเกมเนี่ยสร้างสรรค์โอกาส ยี่สิบ ครั้ง บวกบวกทั้งนั้น แล้วพอได้เดมเบเล่เข้ามาเนี่ยผมมองว่ามันช่วยในการยกระดับบาร์ซ่าขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง ไม่ได้จะพยายามบอกว่าโหเดมเบเล่มันเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ แต่ผมมองว่าก่อนหน้านี้ เราพยายามเรียกร้องหาคนที่ กล้ายิง โดยที่ไม่ต้องส่งให้เมสซี่ ไม่ต้องเกรงใจเมสซี่ ซึ่งเดมเป็นแบบนั้นนะครับ นัดก่อนเนี่ยพยายามส่งไกลสองหนนอกกรอบเขตโทษแต่ยังติดเซฟ ติดเซฟทั้งสองครั้งยิงตรงกรอบด้วยนะครับ มันแสดงให้เห็นว่าเดมเบเล่พร้อมที่จะยิงประตู พร้อมที่จะยิงไกลโดยที่ไม่ต้องสนใจเมสซี่นะครับ น่าจะเป็นคนเดียวในทีมตอนนี้แล้วแหละที่ทำแบบนั้นได้ นะ เกมนี้ผมคิดว่าบาร์ซ่ายังมีดีพอจะเอาชนะ กรานาดานะครับ ผมให้สกอร์ <coughs> เท่ากับแมตช์รอแล้วกัน ชนะ สอง ประตูต่อหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวรอติดตามดูในค่ำคืนนี้นะ เที่ยงคืนครึ่งนะครับ ส่วน บทสัมภาษณ์ของโรนัลด์คูมันมีการพูดถึงนะเจ้าหนูมิดฟิลด์วัย สิบเจ็ด ปี นั่นก็คืออเล็กซ์โมริบา คนนี้ครับ คูมันบอกว่าหลังจากที่กาเลสอาเลนยาปล่อยยืมตัวไปให้กับเกตาเฟ่เราขาดผู้เล่นไปคนหนึ่งในตำแหน่งมิดฟิลด์แล้วโมริบ้าเนี่ยก็กำลัง pre-season กับเราอยู่ กำลังฝึกซ้อม นะกับทีมชุดใหญ่ ผมก็เลยเรียกเขาเนี่ยมาฝึกซ้อมกับรุ่นพี่ แล้วเขาก็ได้รับโอกาส เรียกตัวมาติดทีมในเกมนี้ด้วย ส่วนจะได้ลงสนามหรือเปล่า อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้ เว็บไซต์ทริบูน่าเนี่ยเขาก็มาเจาะประวัติทำความรู้จักกับนักเตะคนนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ นะ หลายคนเนี่ยก็อยากรู้ว่าอเล็กซ์โมริบาคือใคร สิบเจ็ด ปีทำไมถึงได้รับการขนานนามว่ามีสไตล์การเล่นคล้ายๆกับปอป็อกบาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เว็บไซต์ทริบูน่าเนี่ยเขาเขียนออกมาเป็น ข้อๆนะทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันทำให้คุณเนี่ยจะได้รู้จัก กับดาวเตะวัย สิบเจ็ด ปีคนนี้ได้มากกว่าเดิมนะครับ ข้อแรกเขาบอกว่า เปรียบเทียบสไตล์การเล่นเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับบ็อกบานะโมริบ้าเนี่ยเป็นกองกลางที่มีทักษะแล้วก็ physical เรื่องของสภาพร่างกายที่ยอดเยี่ยม สามารถเล่นได้ทั้งการเป็นมิดฟิลด์คู่กลาง แล้วก็ รับบทบาทที่ยืนสูงมากกว่าเดิมนะครับ มีส่วนร่วมกับการ attack หรือว่าการโจมตีมากขึ้น ด้วยวิธีการเล่นในสไตล์แบบนี้ทำให้เขามีความคล้ายกับบ็อกบาสตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ข้อ สอง ปัจจุบันนี้ โมริบาอายุ สิบเจ็ด ปี แต่ว่าเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุด ของศูนย์ฝึกลามาเซียนะครับ มีรายได้อยู่ที่ ห้าแสน ยูโร ต่อปี ห้าแสน ยูโรต่อปีนะครับ เดี๋ยวลอง ลองคำนวณก่อน นะ ตีเป็น เงินไทยเนี่ย ก็ประมาณปีละ สิบห้า ล้านบาทนะครับ ประมาณ สิบ สิบห้า สิบหก ล้านบาทต่อปี ถือว่าเยอะมากนะครับ กับนักเตะอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี นะ เป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อย สูงที่สุดของศูนย์ฝึกลามาเซีย มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโร หมายถึงว่าณปัจจุบันเนี่ยครับ เล่นให้กับทีมสำรองก็จริง แต่มีค่าฉีกสัญญาถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโร เท่ากับอันซูฟาติ ก่อนที่จะขึ้นชุดใหญ่ นะ ตอนที่ฟาติยังอยู่กับทีมสำรองเนี่ย ก็มีค่าฉีกสัญญา หนึ่งร้อย ล้านยูโร เช่นเดียวกัน ข้อ สาม นะ เกี่ยวกับประวัติของเขานะครับ โมริบา ปัจจุบันนี้อายุ สิบเจ็ด ปี หนึ่ง เดือนกับอีก สิบแปด วันนะครับ ขออภัย อ่ะขอไปนะครับข้อสาม ปัจจุบันนี้โมริบาอายุ สิบเจ็ด ปี หนึ่ง เดือน สิบแปด วัน เป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดลำดับที่สองที่ทำประตูให้กับบาร์เซโลนาเบได้นะครับ ผลงานกับบาร์ซ่าเบในฤดูกาลนี้เนี่ยยิงไปสองประตูนะแล้วก็ก่อนหน้านี้โชว์ฟอร์มดีกับบาร์ซ่า ยู สิบเก้า ก่อนที่จะได้รับการผลักดันขึ้นสู่ทีมบาร์ซ่าเบ ข้อสี่ผลงานในระดับนานาชาตินะครับโมริบายิงหนึ่งประตูกับสองแอสซิสต์ในสี่เกมของฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด นะเมื่อปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ เป็น <coughs> ดาวเด่นนะของทีมชาติสเปนรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปี แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย เขาสามารถเลือกสัญชาติได้นะครับว่าจะเล่นให้กับทีมชาติไลบีเรียหรือกินีหรือทีมชาติสเปนนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยใจเขาจะอยากเล่นให้กับทีมชาติสเปนมากกว่านะครับแล้วก็ข้อห้า โมริบาต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาร์เซโลนาไปแล้วเมื่อตอนปี สองพันสิบเก้า นะครับสัญญาฉบับปัจจุบันเนี่ยถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าน่าจะมีถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะนี่คือห้าข้อเกี่ยวกับอเล็กซ์โมริบา นะครับก็รอดูว่าวันนี้จะได้เห็นฟอร์มหรือเปล่าลองไปเปิดใน YouTube ดูกันได้ นะครับชื่อก็ search แบบนี้ นะเก่งๆนะครับเป็นเพชรเม็ดงามเลยนะมิดฟิลด์พละกำลัง นะครับมีเซนส์บอลมีเทคนิคชั้นเชิงสูงเหมือนป็อกบาเลยคล้ายๆนะครับ เรื่องต่อมามาฟังคูมันพูดถึงบทบาทนะของ เฟรงกี้เดยองกันหน่อยนะครับคูมันบอกว่า ผมเนี่ยได้พูดคุยกับเดยองจริงๆนะเกี่ยวกับคุณสมบัติของเขาแล้วก็สิ่งที่เราต้องการจากตัวของเขาเนี่ยเดยองเป็นนักเตะที่สามารถ ช่วยทีมได้เยอะ จากการสร้างเกมขึ้นมาจากแดนหลังแต่เราเนี่ยต้องการให้เขาเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายของฝั่งตรงข้ามด้วยก็เลยทำให้เดยองเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมบอกกับเดยองไปว่า เราเนี่ยต้องการกองกลางที่สามารถทำประตูได้ แปดถึงสิบ ประตูต่อซีซั่น ตอนนี้นะครับเดยอง นะ จนถึงตอนนี้เนี่ยยิงไปแล้วสองประตูกับสามแอสซิสต์ นะก็ ผมเคยเขียนลงไปในเพจลองไปอ่านดูกันได้นะครับ บทบาทของเดยองเนี่ยคือ false central midfield ก็คือเป็น midfield ตัวกลางตัวหลอก หรือว่าเป็น false attacking midfield นะครับ เป็น midfield ตัวรุกตัวหลอก ก็คือไม่ได้ยืนสูงแต่ด้วยบทบาททำให้เขาจำเป็นจะต้องขึ้นสูงอยู่ตลอด แล้ว มันจะทำให้เดยองเนี่ยต้องเหนื่อย มากกว่าเก่า ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงเยอะกว่าเดิมนะครับ แต่ก็เป็นบทบาทที่ เดยองทำได้ดี แล้วก็ทำให้เห็นมาแล้วว่าเขาสามารถมีส่วนร่วมกับเกมรุกได้มากยิ่งขึ้น ด้วยหน้าที่ด้วยบทบาทของเขา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คูมัน ให้สัมภาษณ์ด้วยตัวเองนะครับ ว่าเขาพยายามปรับเปลี่ยนบทบาทของเดยองอยู่ นะ แล้วก็คูมันพูดถึงการเสริมทัพ เพิ่มเติมในตลาดหน้าหนาว เดือนมกราคมนี้นะครับ คูมันบอกว่า สำหรับอนาคตอันใกล้เนี่ยการเซ็นสัญญาเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราต้องการปรับปรุงทีม แล้วผมคิดว่าในบางตำแหน่งเนี่ยเราต้องการการแข่งขันให้มากยิ่งขึ้นกว่านี้ แล้วก็ต้องมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ผมคิดว่าเราเนี่ยควรจะเซ็นสัญญากับนักเตะเพิ่มเติมในช่วงเดือนมกราคม แต่ผมเข้าใจสถานการณ์ของสโมสร ถ้าเกิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปเซ็นสัญญาในช่วงซัมเมอร์แทนนะครับ คือ อย่างที่ผมบอกว่า แม้ผลงานในสนามหลายๆเกมอาจจะไม่ค่อยน่าพอใจ แต่ว่า ผมทำไมผมถึงพูดอยู่เสมอว่าผมรู้สึกเห็นใจคูมัน เพราะเนี่ยครับ คูมันพูดก็เหมือนทำนองแบบน้อยใจว่าอ่ะอยากซื้อนะ แต่ถ้าซื้อไม่ได้ก็ ก็ไม่เป็นไร ก็ใช้งานที่มีอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้อ ในช่วงซัมเมอร์ก็ได้ อารมณ์ประมาณว่าแบบ น้อยใจว่า ไม่มีเงินให้เขาเสริมทัพเลย อยากจะได้นักเตะที่ ที่ต้องการให้เข้ามาเล่นในแท็กติกของตัวเองก็เสริมทัพไม่ได้ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ คูมันก็ยืนยัน แต่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะ สื่อก็บอกว่าน่าจะหมายถึง เอ่อ เมมฟิส เดอปาย นะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงคือพูดถึงภาพรวมนะ คูมันก็บอกว่าด้วยสถานการณ์ในลาลิก้าตอนนี้เนี่ย เราไม่สามารถแพ้ได้อีกต่อไปแล้ว เราต้องเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดนะครับ เราไม่สามารถเสียคะแนนไปได้มากกว่านี้ มันมีความกดดันมหาศาลขึ้นกับเรา แล้วเราก็รู้ว่าเราต้องทำให้ดีที่สุด คูมันบอกว่าจะขอสู้เพื่อลุ้นแชมป์ไปจนนัดสุดท้าย นะครับ จะไม่มีการถอดใจ จะไม่มีการยอมแพ้ใดๆทั้งสิ้น นะก็ตามให้กำลังใจกันนะครับคืนนี้กรานาด้านะครับ ก็เดี๋ยวผมดูเวลาอีกทีนึงว่าเตะเที่ยงคืนจริงๆหรือเปล่าอ่าโอเคเที่ยงคืนครึ่งนะครับอาจจะมีไลฟ์หลังจบเกมนะก็บอกเอาไว้ล่วงหน้าแล้วกันเพราะว่าปกติถ้าเตะตีสามไลฟ์จบเกมไม่ไหวครับเพราะว่ากว่าบอลจะจบก็ตีห้าแล้วนะครับแต่ว่านี้เตะเร็วนะอาจจะไลฟ์ได้เดี๋ยวเจอกันนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับยังไงก็ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่วันนี้ก็ฝากฝากฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ